เพลงอะไรความดีกระเทย ก็ว่ายังจำไม่เคยลืมเลือน คอยเตือนตัวเองเอาไว้ ที่เธอเรียกฉันกระเทยยังเก็บเอาไว้ในใจเรื่อยมาว่า ชื่อดีก็มีต้มไปมาเรียกกระเทยทำไมแล้วนะ หรือเห็นฉันเป็นกระเทยตั้งแต่เกิดมา ไม่รักฉันก็ไม่ว่าแต่อย่ามาเรียกว่ากระเทย ไม่เรียกกระเทยเรียกเรือเกตุดมีตั้งมากมายทำไมทำไมไม่ยอมเรียกกันโอ้ มาลองกระเทยสิท่านกระเทยอย่างฉันมันมันถึงใจโอ้ ผู้หญิงมีติดไฟแดงจะเลี้ยวจะแซงจะผ่าก็ไม่ได้ กระเทยนั้นมันถึงใจควายเหลืองตลอดไปผ่าได้ตลอดปี โอ้ร้อย สนใจไหมกระเทย แต่สนใจก็คือ เฉยโอ้ตา ยกขึ้นหนังเดี๋ยวกูร้องให้กระเทยกวางจะคิดกัน ว่าเพื่อยังจำไม่เคยลืมเลือนอยากเตือนกระเทยเอาไว้ ผู้หญิงก็มีต้มไปเรื่องอะไรเขาเจ้ากระเทย น้องกิฟเจอรี่น้องวายเขาสวยจะตายรู้ไหมคนดี กระเทยกูเบื่อชัดกี้รู้ไหมคนดีเหม็นขี้ตาย โอ้ วันก่อนแม่พาไปนอนโอ้แม่งามงอนเธอสวยบาดใจ พอนอนไม่ทันเท่าใดอุ้ยตกกระจาย ใช่เจอใครกระเทย